จุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Red Dot ตัวนี้นะคะก็คือทางร้านเนี่ยเขาได้บอกมาว่าถึงแม้ว่า dot จะราคาแค่หลักพันต้นๆเนี่ยก็สามารถใช้กับจุดสองสองไปจนถึงจุดสามศูนย์แปดได้เลยทีเดียวเนาะเฮ้ยมันได้จริงเหรอเพราะว่าราคาถูกมากเดี๋ยวจะลองเอาไปทดสอบดูนะคะว่ามันทนได้อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะก็วันนี้มาเจอกันกับ KurosameSS อีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงอะไรก็รีวิวได้ค่ะเย้ ก็วันนี้นะคะก็จะรีวิวของที่เป็น gadget ประเภทปืนเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอะไรแต่ได้สิ่งนี้นั่นเองอันนี้คือ Vector Optics Maverick Gen ทู นะคะก็เรียกว่าเป็น Red Dot ราคาประหยัดนะคะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นกันมาแล้วบ้างเนาะสำหรับตัวนี้ก็ถ้าพูดถึงราคานะคะน้องจะอยู่ราคาประมาณ หนึ่งถึงสองพัน นะคะถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆสำหรับ Red Dot นะคะสำหรับ Red Dot ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีขนาดหน้าเลนส์อยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลนะคะในส่วนของขนาดตัว dot นะคะก็จะมีความยาวอยู่ที่ สาม นิ้วแล้วก็น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัมนะคะนอกจากนี้เนาะเขายังมีคุณสมบัติกันน้ำด้วยก็กันทั้งน้ำทั้งฝ้าเลยค่ะสำหรับรูปแบบจุดเล็งนะคะก็จะเป็นรูปแบบจุดสีแดงเล็กๆเนาะโดยจะมี เอ็ม โอ เอ อยู่ที่ สาม เอ็ม โอ เอ ค่ะอันนี้เขาจะใช้ถ่านแบบ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะคะสามารถหาได้ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น หรือร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็น่าจะมีเนาะส่วนขาจับนะคะก็จะเป็นแบบขาจับราง Picatinny ค่ะปืนอันไหนที่มีราง Picatinny ก็สามารถติดได้เลยเนาะอันนี้ลูกบิดปรับระดับไฟอันนี้เขาจะมีกันทั้งหมด สิบเอ็ด ระดับนะคะก็สำหรับตัวลูกบิดเนี่ยค่อนข้างแน่นพอสมควรเนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะก็ทุกครั้งที่ใช้เสร็จก็อย่าลืมปิดกันด้วยเนาะโดยอันนี้สินค้าอันนี้เนี่ยทางร้านเขาได้บอกมาว่าจะมีเวลารับประกัน ห้า ปีนะคะแล้วก็มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับ Red Dot ตัวนี้นะคะก็คือทางร้านเนี่ยเขาได้บอกมาว่าถึงแม้ว่า dot จะราคาแค่หลักพันต้นๆเนี่ยก็สามารถใช้กับจุดสองสองไปจนถึงจุดสามศูนย์แปดได้เลยทีเดียวเนาะในจุดนี้นะ KurosameSS ก็ค่อนข้างแบบเฮ้ยมันได้จริงเหรอเพราะว่าราคาถูกมากไม่คิดว่าเออมันจะรับได้ถึงลูกซองหรือว่าจุดสามศูนย์แปดอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวจะลองเอาไปทดสอบดูนะคะว่ามันทนได้อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าเนาะโดยตัว KurosameSS เนี่ยก็จะทดสอบกับอ่าลูกซอง สิบสอง เกจนะคะดูว่าน้องจะสามารถทนได้ไหมจะดับหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะ work ไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องเนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้างเนาะ ก็เปิดมาอย่างแรกที่จะเจอนะคะก็คือเป็นตัวโฟมกันกระแทกเนาะตัวนี้เขาจะมีมาให้บางๆนิดนึง พอเราเปิดออกมาเนาะก็จะเจอนี่ค่ะเป็น warranty card หรือว่าใบรับประกันสินค้านะคะก็ต้องเก็บไว้ดีๆเนาะเผื่อสินค้ามีปัญหาจะได้ส่งเคลมได้นะคะต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะเป็นเล่มเล็กๆแบบนี้นะคะก็เปิดดู ก็จะมีเป็นให้สแกน คิว อาร์ จะไปอ่านเพิ่มเติมได้เนาะนี่แล้วก็เขาจะมีเป็นผ้าเช็ดให้นะคะ นี่น่าจะเอาไว้เช็ดขนาดหน้าเลนส์อะไรพวกนี้เช็ดหน้าเลนส์ได้เนาะก็ต่อมานะคะเขาก็จะให้นี่มาก็คือขาสูงเนาะโดยเจ้าตัวเนี้ยเขาจะให้มาทั้งขาสูงแล้วก็ขาเตี้ยเลย ก็เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมความต้องการของตัวเองนะคะ นอกจากนี้ตัวขาสูงเนี่ยเขาจะมี point สำคัญก็คือเป็นแบบตัวปลดเร็วด้วยนะคะ ก็ใช้งานสะดวกมากๆค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่ไขตัวใส่ถ่านนะคะ เขาก็จะมีเหมือนเป็นที่ใส่ถ่านอยู่ข้างๆ dot ใช่ปะก็เอาอันนี้จิ้มไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนเปิดได้ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัว dot ก็คุณเราสามีเอาไปติดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็นี่นะคะ เอานำไปติดเรียบร้อยแล้วนี่ เพราะว่าตัว Benelli ของซาเมก็คือมีราง Picatinny อยู่ข้างบนเนาะ ก็เลยสามารถติดได้ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ก็จะใส่ไว้เป็นตัวขาเตี้ยนะคะ ก็จะไม่สูงเท่าอันเมื่อกี้เนาะ โดยตัว dot เนี่ยเขาก็จะมีฝาปิดมาให้นะคะ เป็นฝายางแบบนี้เลย แล้วก็ที่ใส่ถ่านนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นี่ที่บอกว่าให้ใช้อุปกรณ์บิดเปิดได้เนาะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นตัวบิดตั้งศูนย์นะคะ ก็สามารถใช้มือบิดได้เลยเนาะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ นี่เขาก็จะมีบอกว่าให้บิดไปทางไหนเนาะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ใช้งานไม่ค่อยยากค่ะ ไม่มีฟังก์ชันอะไรเยอะเนาะ ก็ต้องระวังเรื่องการเปิดปิดนิดนึง ไม่งั้นก็จะกินแบตเตอรี่ถ่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะรอบๆเนาะ ก็ประมาณนี้ ข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณความยาวสามนิ้วเนาะ แล้วก็ข้างหน้า ในส่วนของการทดสอบนะคะว่า dot ตัวนี้ work หรือเปล่าเนาะ ในสำหรับ KurosameSS เนี่ย ก็จะดูแค่เรื่องของการติดแล้วก็ดับของ dot นะคะ ก็คือยิงเสร็จแล้ว dot ต้องไม่ดับ ถ้าไม่ดับก็ถือว่าสอบสอบผ่านเนาะ แต่ว่าไม่ได้ดูเรื่องการที่ว่า dot มันขยับหรือเปล่า อันเนี้ยไม่ได้วัดตรงนี้นะคะ ก็จะดูแค่การติดแล้วก็การดับอย่างเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัว dot ของ Vector Optics ที่โรงงานเขาเคลมไว้ว่าสามารถใช้กับลูกซองของจริงได้นะ มันจะทนได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เย้ ก็ยังสามารถใช้ได้ ตามปกตินะคะ ตัวไฟก็ยังขึ้นก็ถือว่าสอบผ่านค่ะ ก็ในส่วนของการทดสอบนะคะ เมื่อใช้กับลูกซอง สิบสอง เกจเนาะเราก็ใช้กระสุนประมาณ สอง กล่องนะคะ ก็ตัว Red Dot ยังติดอยู่เนาะ ก็สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความแม่นยำแบบต้องแม่นยำมากหรือว่าเอาไปยิงในระยะไกลมากก็ถือว่าดอทตัวนี้สอบผ่านนะคะ ในราคาเท่านี้เนาะ ก็ถ้าเกิดใครเป็นสายประหยัดอย่างนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะยังไงKurosameSSก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากคอนเทนต์ถัดๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย